สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AY Channel Channel สำหรับผู้ที่ชอบตัดเย็บเสื้อผ้า นะคะตั้งแต่สมัยก่อนเนาะอยู่ม.1 ก็คืออายุ 11 12 ก็ได้ทำชุดเกี่ยวไม่ใช่ชุดสิต้องเรียกว่างานผ้าชิ้นหนึ่งก็เป็นชิ้นแรกในการบุกเบิกเลยนะคะนั่นก็คือเย็บผ้าชิ้นละบาทชิ้นละบาทคือยังไงก็คือโรงพยาบาลนะคะให้ผ้ามาแล้วก็ทำตัดเป็นผ้าเช็ดมือ ได้ชิ้นละบาทซึ่งแต่ก่อนถามว่าบาทหนึ่งเยอะไหมก็เยอะปัจจุบันนี้ก็ถามว่าเยอะไหมก็จำเป็นนะคะบาทหนึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะแต่ก่อนก็คือถีบจากถีบอะโดยคนที่สอนงานผ้าให้กับอาร์มนะคะนั่นก็คือคุณยายและคุณแม่ค่ะ <laughs> โอเคค่ะเราไปรู้จักกับอุปกรณ์ต่างๆเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะชิ้นแรกเลยคือกระดาษบูฟนั่นเองนะคะกระดาษบูฟนะคะนี่ก็จะเป็น ส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับการสร้างแพทเทิร์นนะคะกระดาษบูฟก็จะมีหลายแบบนะคะสำหรับตัวอาร์มนะคะแนะนำให้ซื้อเป็นแบบนี้นะคะที่เนื้อเป็นสีขาวนะคะเพราะเนื้อสีขาวจะมีความเหนียวของกระดาษมากกว่าค่ะต่อไปนะคะเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะนั่นก็คือดินสอและเมจิชิ้นแรกกันก่อนเลยนะคะดินสอค่ะดินสอนะคะทุกคนควรมีนะคะมีสัก2เบอร์นะคะนั่นก็คือเบอร์ 4B กับ 2B ค่ะต่อไปนะคะยางลบที่ใช้ลบดินสอนะคะแล้วก็กบเหลาดินสอค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะนั่นก็คือกรรไกรค่ะกรรไกรนะคะอาร์มแนะนำให้เป็นแบบหัวแหลมนะคะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะนั่นก็คือเครื่องคิดเลขนั่นเองค่ะควรใช้ขนาดที่ใหญ่หน่อยนะครับชิ้นส่วนต่อไปนะคะส่วนสำคัญเลยนั่นก็คือไม้บรรทัดค่ะไม้บรรทัดนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบนะคะแบบที่อาร์มแนะนำนะคะนั่นก็จะมีแบบนี้นะคะแบบสั้นนะคะอันต่อไปนะคะไม้ทัดเหล็กค่ะไม้ทัดเหล็กนี่ก็คือปกติแล้วอาร์มชอบใช้ในการตัดกระดาษ นะคะคือตัดแบ่งครึ่งอะค่ะ แล้วก็ข้อดีของตัวไม้ทัดเหล็กก็คือตรงเนี้ยมันชิดเลยคือเราสามารถวัดได้เลยแบบขีดปุ๊บเลยไม่ต้องมานั่งมันไม่เหมือนแบบนี้นะครับที่มันจะมีรอยหักมานะคะไม้ทัดแบบนี้ค่ะต่อไปนะคะเป็นไม้ทัดแบบที่งอได้นะคะเพราะในการสร้างแพทเทิร์นก็จะมีเส้นเว้าเส้นโค้งนะคะเราควรจะมีไม้ทัดแบบนี้ จะช่วยได้มากเลยนะคะในการวัด และก็ไม้บรรทัดแบบธรรมดานะคะ ขอให้เป็นแบบใสอะค่ะจะใช้ง่าย มากๆนะคะอันต่อไปนะคะก็คือไม้ทัดนี้ ที่ช่างภาพควรจะมีเลยนะคะก็คือไม้ทัดที่เป็นโค้งๆนะคะเห็นไหม ส่วนมากอาร์มจะนิยมใช้ในการสร้างแพทเทิร์นกระโปรงนะคะ และอันสุดท้ายค่ะ เป็นไม้บรรทัดนกแก้วนะคะสำหรับช่างผ้าโดยเฉพาะเลยค่ะ โอเคค่ะได้บอกทุกคนแล้วนะคะ อุปกรณ์ต่างๆที่ควรจะมีนะคะ ก็อย่าลืมไปจัดหาคลิปหน้าอาร์มก็จะมาสอนการสร้างแพทเทิร์นกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับน้อง Aybyarmmy ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย